เป็นไงลูก นะครับ เปลี่ยนจากกำลังใจเป็นอาหารสักโลได้ไหมครับ หรือว่าเป็นสิ่งของเครื่องใช้นะครับ หรือว่าอะไรก็ได้ครับ ที่มันจับต้องได้นะครับ นะ นะครับ วันที่ 25 นะครับ 25 ตุลา 68 นะครับ ผมยังหาเงินจ่ายค่าไฟเขาไม่ได้เลยครับเนี่ย โดนยกออกครับ แมวปงแมวป่ามากัดเลย แล้วค่ำคืนงูเข้ามานี่ไม่เห็นเลยนะครับ นะครับ อะไรก็จะกระเหยียบหัวเลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ย คืนนี้ไม่ต้องนอนด้วยนะ ไม่นอนด้วยแล้ว ไม่ต้องมองตาขวางเลยนะครับ ทุกชีวิตเขากินอาหารนะครับ ขอโทษครับ ขอโทษที่ผมต้องพูดคำนี้ ผมไม่รู้ว่ามันไม่สุภาพหรือเปล่านะครับ ทุกชีวิตเขาต้องกินอาหารนะครับ เขาไม่ได้กินกำลังใจนะครับ ถามว่าสู้ไหม ก็ถ้าไม่สู้ใครจะมาโพสต์อย่างนี้ทำไมล่ะ เพราะสู้ครับ ที่ไม่มีเนี่ย สู้แล้วไม่มีครับ นะครับ ครับ อย่าลืมเรานะครับ 25 แล้วนะฮะ นะครับ ผมธนากรครับ ผมโพสต์ภาพนิ่งไปแล้ว ภาพนิ่งประกอบเพลง โพสต์คลิปวิดีโอโพสต์ไปแล้ว โพสต์คลิปที่ตัดจากไลฟ์สดมาโพสต์ก็โพสต์แล้ว ผมทำหมดทุกทางแล้วครับ ผมทำอะไรอีกอะนะครับ นะครับ ช่วยกันบ้างครับนะฮะ ขอเป็นอะไรก็ได้ครับที่มันจับต้องได้นะครับ หรือว่าผมไม่สุภาพนะครับ มันจริงๆแล้วนะครับ ผมขอพูดตรงๆนะ ผมไม่ต้องเยินเยอะนะ นะครับ เอาเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะพูดแย่กว่านี้